Line.
มาถึงวิดีโอ tutorial ตัวสุดท้ายของการใช้งานแอป Line@ กันแล้วนะคะ ในวิดีโอตัวนี้ค่ะเฟื่องจะอธิบายวิธีการใช้งานแอป Line@ บน PC ซึ่งก่อนอื่นเลยเรามาคลิกไปที่ admin-official.line.me พร้อมๆกันก่อนค่ะ ต้องบอกว่าแอป Line@ บน PC เนี่ยนะคะ สามารถทำได้หลายอย่างมากๆ แทบจะทำได้ทุกอย่างที่บนสมาร์ทโฟนทำได้เลย ต่างกันตรงที่เราไม่สามารถแชทแบบ 1 ต่อ 1 กับลูกค้าได้เท่านั้น แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำใน Line@ บน PC เท่านั้นก็คือ Coupon and Promotions Rich Message แล้วก็ Post and Survey ซึ่งจะอยู่ในส่วนของ Content Manager นะคะ แต่เพื่อไม่ให้สับสนเรามาล็อกอินก่อนดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันนะคะ หลังจากที่คลิกเข้ามาที่ admin-official.line.me เรียบร้อย ก็จะมาเจอกับหน้าจอที่ให้เราล็อกอินนะคะ เราก็ทำการใส่อีเมลแล้วก็password ที่เราผูกกับ Line@ ID ของเราเอาไว้ เสร็จแล้วก็กดล็อกอินได้เลยค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะก็จะเจอกับ Line@ Account ที่เราสมัครเอาไว้ ซึ่งในกรณีที่เรามีหลายธุรกิจ หรือว่ามีหลาย Account นะคะก็จะมาโชว์ตรงนี้ สามารถสมัครสูงสุดได้ที่ 100 Account ค่ะ ส่วนคนที่สมัครจะเป็น Paymaster หรือว่า Admin โดยอัตโนมัติค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกไปเลยนะคะว่าเราจะจัดการ Line@ อันไหนของเรา คลิกเข้ามาเรามาเริ่มจัดการ Account ของเรากันก่อนดีกว่าค่ะ โดยเริ่มจากล่างสุดนะคะ Account Information ตรงนี้นะคะเป็นข้อมูลพื้นฐาน Account ของร้านก็จะมีประเภทของร้าน ประเภทธุรกิจที่อยู่ชื่อคนสมัครเบอร์โทรศัพท์และรายละเอียดอื่นๆนะคะ ถัดมาค่ะเป็น procedure นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลว่าตอนนี้เราใช้แพ็กเกจอะไรอยู่ แล้วก็มี Premium ID ให้ด้วยไหนๆพูดถึงตรงนี้แล้วนะคะ ขอมาดูตรงหัวด้านบนกันนิดนึงดีกว่า อันนี้เป็นข้อมูล basic นะคะ เป็นชื่อของร้าน แล้วก็ด้านล่างนี้เป็น Line@ ID ของเรานะคะ Account นี้ถ้าเราไม่ได้สมัครเป็น Premium ID ก็คือจะเป็นชุดตัวเลขที่ระบบสุ่มเอามาให้ แต่กรณีนี้อย่างที่เห็นนะคะ เรามี Premium ID แล้วก็เป็นชื่อ Food Cafe จำง่ายเลย ถัดมาเป็นจำนวนของคนที่ติดตาม Account ของเราอยู่ แล้วก็เป็นข้อมูลของ Package Account ของเรานะคะ อย่างนี้สมัคร monthly package เรียบร้อย ซึ่งในกรณีที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ เราก็จะมีโควต้าจำกัดของการส่ง broadcast message ในแต่ละเดือนนะคะ ว่าได้แค่ 1,000 ข้อความ แต่ถ้าสมัครแบบนี้แล้วก็เพิ่มเติมกันไปเลยค่ะ ขยับขึ้นมาที่ settings นะคะ ตรงนี้ก็จะมี basic account settings เหมือนแอปในสมาร์ทโฟนเลยค่ะ สำหรับบัญชีที่ผ่านการรับรองจะมีแถบบนสุด Display or Hide อันนี้เป็นการเรียกว่าเราพร้อมหรือยังที่จะเผยแพร่ Line@ Account ของเราสู่สาธารณะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็กดที่ Allow แต่ในกรณีที่อยากจะปรับปรุงก่อนยังไม่พร้อมนำเสนอก็เปลี่ยนไปที่ Disallow ได้ค่ะ ถัดมาเป็น Profile Photo นะคะ ก็คือรูปที่เราจะใช้เป็นอวตารของ Account เรานั่นเอง What's up ส่วนนี้นะคะ เปรียบเสมือน Status ค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ทุกๆ 1 ชั่วโมง สูงสุดได้ 20 ตัวอักษรนะคะ Reply Mode เป็นการบอกว่าตอนนี้เราเปิดใช้ Auto Reply Mode อยู่หรือเปล่า อย่างที่บอกไปค่ะว่าการตอบใน Line@ เนี่ยมี 2 แบบด้วยกัน ก็คือ Auto Reply Mode เป็นการโต้ตอบแบบอัตโนมัติ ซึ่งเราจะไม่ได้รับข้อความแบบแชท1ต่อ1จากลูกค้า กรณีที่อยากจะรับแชทแบบ1ต่อ1พูดคุยกันได้เหมือน Line ปกติให้ปิดโหมดนี้นะคะ แต่ใน PC จะไม่สามารถทำได้ให้เปลี่ยนในแอปในสมาร์ทโฟนค่ะ ถัดมานะคะก็คือระบบการตอบแบบอัตโนมัติ โดยระบบนะคะจะเลือก 1 ข้อความจากข้อความทั้งหมดในการตอบแต่ละครั้งค่ะ คลิกเข้ามาก็จะเห็นข้อความที่เราได้เซตเอาไว้แล้วด้วยนะคะ อยากเพิ่มเติมก็กดไปเลย Compose ค่ะ มาที่ Compose นะคะก็จะมี Message Title อันนี้เป็นการสร้างหัวข้อเพื่อสะดวกต่อการจำของเรา ไม่มีผลต่อการส่งข้อความกลับไปหาลูกค้านะคะ ถัดมาเป็นการเลือกช่วงวันเวลาที่จะใช้ในการส่ง Message นี้นะคะ จะระบุหรือไม่ระบุก็ได้ พิมพ์ข้อความที่ต้องการค่ะ แล้วก็สามารถกด Preview ได้ก่อนที่จะ save นะคะ มาที่ Keyword Reply Message ค่ะ อันนี้เป็นการตอบแบบอัตโนมัติ ซึ่งจะเป็นการตอบแบบตามคำนะคะ คลิกเข้ามาก็จะเจอชุดข้อความที่เราได้เซตเอาไว้แล้วนะคะ มาดูกัน Main Keyword อันนี้ก็คือคำหลักที่เราเซตไว้นะคะ อย่างเช่นเป็น food เราก็สามารถเลือกคำตอบได้นะคะ ว่าถ้าลูกค้าพิมพ์มาว่า food ระบบจะตอบกลับไป เซตได้เลยตามใจชอบ รวมไปถึงมีการให้เพิ่มเติมคำได้ด้วย ในกรณีที่ลูกค้าพิมพ์คำที่นอกเหนือจาก main keyword ที่เราเซตไว้นะคะ ก็ใส่ตรง additional keywords ได้เลย อย่างเช่น best หรือว่า menu ก็จะมีคำตอบตอบกลับไปแบบนี้ค่ะ แต่แอบบอกนิดนึงนะคะว่าคำที่ลูกค้าพิมพ์มาจะต้องเป๊ะตามที่เรากำหนดไว้เลยค่ะ Greeting message นะคะ จะเป็นข้อความที่ส่งไปทักทาย เมื่อมีคนมากดติดตาม Line at Account ของเรา สามารถเซตได้สูงสุด 5 ข้อความนะคะ จะเป็นสติ๊กเกอร์ ตัวหนังสือ รูปภาพ หรือคูปองโปรโมชั่น ก็ได้แล้วแต่ตามที่เห็นนี้เลยค่ะ ส่วน QR code และ Add Friend Button นะคะ ทุกคนสามารถ copy source code ที่อยู่ในกล่องข้อความด้านขวามือนี้ได้เลย เพื่อนำไปแปะบนหน้าบล็อกหรือว่าเว็บไซต์ QR code ค่ะจะเป็นภาพที่ให้ลูกค้าสามารถนำสมาร์ทโฟนมาส่องเพื่อเพิ่มเป็นเพื่อนได้เลย ส่วน Add Friends Button ก็คือจะเป็นปุ่มที่ให้เรากดและลิงก์ไปที่หน้า Add Friends ค่ะ Create Poster ค่ะใช้ได้สำหรับ Approved Account เท่านั้น โดย Line ก็จะสร้าง Artwork ให้กับเจ้าของ Account นำไปใช้ได้เลยนะคะ แต่เจ้าของ Account ไม่สามารถนำโปสเตอร์นี้ไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้ เนื่องจากติดลิขสิทธิ์ของทาง Line ค่ะ Manage User Authorizations นะคะ อันนี้ใช้ได้เฉพาะ Paymaster หรือว่าคนที่สมัคร Line at Account เป็นคนแรกเท่านั้น ใช้ในการจัดการกับ User ที่จะมาเป็นแอดมินที่ดูแล Line at Account ของเราเท่านั้นนะคะ คลิกเข้ามาก็จะมีรายละเอียดผู้ที่ดูแล Line@ ของเราอยู่ บอกว่าตำแหน่งไหนมีอำนาจในการทำอะไรบ้างนะคะ และสามารถเพิ่มหรือลดผู้ดูแลก็ได้ โดยในกรณีที่ต้องการเพิ่มค่ะ เราต้องสร้าง URL ขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะส่งต่อไปให้คนที่เราต้องการเชิญชวนมาดูแลพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งผู้ที่ได้รับการเชิญชวนต้องตอบรับภายใน 4 ชั่วโมง และ 1 URL สามารถใช้ได้ 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ มาที่ statistics นะคะ ส่วนของ account จะเป็นการบอกว่ามีคนเพิ่มเรามาเป็นเพื่อนกี่คน เป็นเพื่อนที่ยังติดตามเราอยู่จริงๆ กี่คน แล้วก็บล็อกหรือว่า remove เราไปกี่คนแล้วนะคะ รวมไปถึงยังมีข้อมูลแบบละเอียดเป็นสถิติที่จะสรุปทุกสิ้นวันด้วยว่าวันไหนมีคนติดตามเราเท่าไหร่ นอกจากนั้นยังสามารถ export ไฟล์ไปเป็นแบบ Excel ไปใช้งานจริงได้อีกด้วยค่ะ ส่วน Timeline หรือว่า Home นะคะ ก็เป็นหน้าจอแสดงสถิติที่เกี่ยวกับหน้า Timeline ของเรา จะสามารถเลือกดูได้เลยค่ะว่าอยากดูข้อมูลตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน มีรายละเอียดเป็นวันเลยนะคะ มีทั้ง Page Views Unique Visitors นะคะ มีคนกดมาดูหน้าจอเราเท่าไหร่ มีคนมาโพสต์เท่าไหร่ ไลค์เท่าไหร่ คอมเมนต์เท่าไหร่ แชร์เท่าไหร่นะคะ อีกทั้งยังสามารถ export เป็นไฟล์ Excel ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาที่ Account Page ค่ะ จะแบ่งเป็นส่วนของ Basic Account Page Setting เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Account Line Ad ของเรานะคะ อย่างที่เห็นเลย อันแรกก็จะเป็น Account Page Header Image นะคะ ก็คือรูปหัว Account เรานั่นเอง มีข้อมูลเบื้องต้นที่เราใส่เข้าไปได้นะคะ ที่อยู่แผนที่ทางเดินมาเวลาเปิดปิดและอื่นๆค่ะ ส่วน Content Settings นะคะ อันนี้เหมือนในสมาร์ทโฟนเลย เปิดมาเจอหัวข้อแรกก็จะคือคูปองนะคะ เป็นคล้ายๆโปรโมชั่นกลางของร้าน สามารถใส่รูป ใส่ชื่อของคูปอง กำหนดเวลาที่คูปองใช้งานได้ แล้วก็ใส่เงื่อนไขได้ อย่าลืมตั้งเป็น Public ด้วยนะคะ หน้านี้ก็จะไปโชว์อยู่บริเวณ Account Page ของเรานั่นเอง ส่วนถัดมาค่ะ Merchandise Item Ticketing and Other Info นะคะ เป็นส่วนที่เราสามารถอัปโหลดรูปที่มีข้อมูลของสินค้า พร้อมทั้งยังใส่ URL ลิงก์เว็บไซต์ให้คลิกได้เลยอีกด้วย ใส่ได้สูงสุด 5 เมนูนะคะ ถัดมา Gallery Photo เป็นอัลบั้มรูป สามารถใส่คำอธิบายเพิ่มเติมได้ แต่ไม่สามารถใส่ลิงก์ได้ อันนี้สูงสุด 9 รูปนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถรับสมัครพนักงานผ่านทาง Line@ ได้ด้วย แท็บนี้เลยค่ะ Employment Opportunities ใส่รูปแล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดที่คุณต้องการ เสร็จสิ้นทุกอย่างนะคะ อย่าลืมกด Save แต่อย่าลืมตั้งทุกอย่างให้เป็น Public ก่อนด้วยนะคะ มาดูที่วิธีการสร้างคูปองและโปรโมชั่นกันนะคะ จริงๆ วิธีคล้ายกัน แต่ขอเริ่มที่โปรโมชั่นก่อนค่ะ กดที่ Create New ก็จะมาเจอหน้าแบบนี้นะคะ เริ่มต้นให้เลือกที่ Promotions แล้วก็สร้างหัวข้อของ Promotions พร้อมกับอัปโหลดรูปที่จะอยู่ในข้อความ ซึ่งเราก็สามารถ Preview ดูหน้าตาของข้อความก่อนได้ โดยกดที่ปุ่ม Preview หรือว่า Chat Balloon นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อของโปรโมชั่น ตรงนี้จะเป็นรูปของโปรโมชั่นค่ะ ขยับลงมาเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นนะคะ เริ่มที่ Header Design ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใส่เป็น cover photo หรือถ้าไม่มีสามารถเลือกที่ use title and title image เพื่อที่จะให้ระบบเลือกทั้งหัวข้อแล้วก็รูปที่เราใส่ในโปรโมชั่นข้างบนมาแสดงผลแทนค่ะ ต่อมาคือช่วงเวลาที่โปรโมชั่นสามารถใช้งานได้นะคะ ก็กำหนดไปเลย นอกจากนี้ยังสามารถใส่ปุ่มได้เพิ่มเติมอีก 2 ปุ่มนะคะ ก็เลือกได้ว่าจะเป็น URL เป็นเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าเป็น email address ตามนี้นะคะ อย่างเช่นเป็น URL ก็เลือกที่ URL ใส่ชื่อของปุ่ม อย่างเช่น hot promotion แล้วก็ใส่ลิงก์ที่คนคลิกเข้าไป แล้วจะลิงก์ไปได้เลยค่ะ ต่อมารูปภาพประกอบโปรโมชั่นค่ะ ใส่ได้สูงสุด 6 รูปภาพ หรือสามารถอัปโหลดวิดีโอเข้าไปได้เช่นเดียวกัน โดยวิดีโอนะคะต้องเป็นลิงก์มาจาก YouTube เท่านั้น หมายความว่าถ้าคุณจะใส่วิดีโอเข้าไปด้วย คุณสามารถใส่ภาพได้สูงสุด 5 ภาพ รวมเป็น 6 นะคะ explanation instructions แล้วก็ warnings ตามที่เห็นนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับโปรโมชั่น ซึ่งแนะนำว่าถ้ามีก็ให้ใส่ไว้ด้วยเพื่อประโยชน์ของร้านคุณเองนะคะ ส่วน back number tag ค่ะ เป็นการสร้างแท็กที่จะทำให้กลับมาย้อนดูทีหลังได้ง่าย โดยแท็กที่มีชื่อเดียวกันจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถกำหนดวิธีการแชร์ได้อีกด้วย ถ้าอยากให้ทุกคนดูเนื้อหานี้ได้ ให้เลือก allow แต่ถ้าอยากให้เห็นเฉพาะคนที่ add friend เรามาเท่านั้น ก็ให้เลือกที่ only allow friends of official account ค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถใส่ปุ่มแชร์ให้โปรโมชั่นของเราได้อีกด้วย ก่อนเซฟก็อย่าลืมดู preview ก่อนนะคะ เพื่อความสวยงาม ตรวจสอบแก้ไขเรียบร้อยก็กดเซฟได้เลยค่ะ มาที่คูปองกันบ้างนะคะ มี 2 แบบด้วยกัน คือคูปอง for everyone แจกให้ลูกค้าทุกคนเลย หรือว่าคูปองแบบ lucky draw คือสุ่มแจกหาผู้โชคดี เริ่มกันที่คูปอง for everyone กันก่อนเลยนะคะ เหมือนกับโปรโมชั่นทุกอย่างเลยค่ะ คือใส่หัวข้อของคูปอง ใส่ภาพนะคะ ภาพ preview ในบอลลูนก็จะออกมาเหมือนกันเลย มาดูที่ไส้ในกันบ้าง เหมือนกันหมดเลยค่ะ มีบริเวณส่วนหัว header design นะคะ เลือกภาพ cover ได้ มีกำหนดว่าคูปองนี้ใช้งานได้เท่าไหร่ ใส่ภาพได้สูงสุด 6 ภาพ ใส่คลิปวิดีโอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องเป็นลิงก์จาก YouTube มีรายละเอียดต่างๆนะคะ อย่าลืมใส่ให้ครบถ้วนด้วยถ้ามี สามารถแชร์ไปยังเพื่อนได้นะคะ แล้วก็กำหนดได้ด้วยว่าต้องเป็นเพื่อนกับเราก่อนหรือเปล่าถึงเข้าถึงคูปองของเราได้ ส่วนที่แตกต่างกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือบริเวณของคูปองนะคะ จะมีคำว่า issue format ตรงนี้เราเลือกได้นะคะว่าจะให้โค้ดของคูปองออกไปแบบ random หรือจะเป็นออกมาแบบเหมือนกันก็ได้ โดยใส่เป็น manual input ในกรณีที่เป็น random นะคะ โค้ดที่ลูกค้าแต่ละคนได้รับจะแตกต่างกันไป ซึ่งมีประโยชน์ในกรณีที่ลูกค้าไปใช้หน้าร้าน เราก็สามารถจดเป็น track record เอาไว้ได้ ส่วนถ้าเซตเป็น manual input นะคะ ก็คือทุกคนจะได้โค้ดเหมือนกัน อย่างเช่นเราจะใส่ว่า free food แบบนี้ทุกคนก็จะได้ free food เหมือนกัน แต่อาจจะไปจด record หน้าร้านไม่ได้นะคะ
และเราสามารถเลือกรูปแบบของคูปองเป็นแบบ QR code หรือจะเป็นแบบ text ก็ได้ตรง display format นะคะ
เราสามารถกำหนดได้ว่าคูปองใช้ได้กี่ครั้ง ถ้าต้องการให้ใช้ได้ครั้งเดียวให้เซตตรง validity เป็น only once และพนักงานหน้าร้านจะสามารถกดปุ่ม invalidate คูปอง เพื่อเป็นการบอกว่าคูปองนี้ได้ใช้งานไปแล้วได้ค่ะ
หรือถ้าอยากให้ใช้กี่ครั้งก็ได้ เลือกเลยค่ะแบบ unlimited มาตรงคูปอง for lucky draw กันบ้างนะคะ โดยลักษณะของคูปองจะคล้ายกันกับคูปอง for everyone เลยค่ะ แตกต่างกันก็ตรงที่ลูกค้าหรือว่าแฟนคลับของเราต้องกดปุ่ม make an entry เพื่อลุ้นรับรางวัลนั่นเองค่ะ
เราสามารถใส่ได้ว่าคูปองที่เราต้องการแจกสูงสุดมีกี่ใบ อย่างเช่นแบบนี้กำหนดสูงสุดอยากแจก 5 ใบใส่ไปเลยค่ะ max ว่า 5
หรือถ้าอยากให้แบบไม่จำกัดก็ติ๊กไปเลยที่ unlimited ค่ะ
ส่วนถัดมาเป็นความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะสามารถได้รางวัลไปนะคะ ถ้าเราต้องการแจกให้ 5 คนแรกก็ใส่ไปเลยค่ะ 100% 5 คนที่คลิกมาก็ได้รับรางวัลไปเลย Rich Message นะคะอันนี้เป็นไฮไลท์เลยเช่นเดียวกัน สามารถใช้ได้เฉพาะ Account ที่สมัครโปรโมชั่น Monthly Plan นะคะ เป็นการส่งข้อมูลข่าวสารให้กับลูกค้าในแบบรูปภาพพร้อมลิงก์ค่ะ สามารถใส่สูงสุดได้ 6 ลิงก์เลยนะคะใน 1 รูปภาพ โดยก่อนอื่นค่ะ เราต้องทำการเลือกเทมเพลตก่อน ซึ่งก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 8 แบบที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเทมเพลตที่สามารถใส่รูปภาพได้ตั้งแต่ 2 รูปขึ้นไป เราค่ะจะต้องออกแบบรูปภาพนั้นให้ตรงกับเทมเพลตที่กำหนดก่อน ส่วนจำนวนลิงก์ค่ะ เราสามารถใส่ได้เท่ากับจำนวนรูปภาพ และสามารถใส่ได้สูงสุดถึง 6 ลิงก์ จากนั้นค่ะให้ใส่รายละเอียดของข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น message title ก็คือหัวเรื่อง background image ก็คือรูปภาพที่เราต้องการจะส่งถึงผู้ใช้คนอื่นๆ แล้วก็ลิงก์ที่เกี่ยวข้องกับรูปภาพและเรื่องนั้นๆนะคะ กรอกไปเลยค่ะ มีหลายลิงก์ มีหลาย URL ก็ใส่ให้ครบค่ะ เมื่อกรอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถกด preview rich message ที่เราสร้างขึ้นมาได้ก่อนที่เราจะกด save ด้วยนะคะ มาที่ Poll and Survey กันบ้างนะคะ เป็นการทำผลโหวตและแบบสอบถาม สามารถทำได้เฉพาะบน PC เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการสำรวจความคิดเห็นจากลูกค้าของเราค่ะ แบ่งออกเป็น Polls แล้วก็ Survey Poll จะสามารถเลือกรูปแบบได้ 3 แบบด้วยกัน ก็คือเป็นแบบ list เป็นแบบ versus ก็คือมาเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 อย่าง แล้วก็เป็นแบบ panel ให้เลือกตอบเป็นข้อๆนะคะ ก่อนจะเริ่มทำอย่าลืมอ่านกฎและปฏิบัติตามด้วยนะคะ เลือกแบบเสร็จแล้วกด next ค่ะ ก็จะปรากฏหน้า Create Poll ขึ้นมา Poll Title ค่ะ ให้ตั้งหัวข้อของ Poll ก่อน ส่วน Title Image ก็เลือกรูปที่จะโชว์ในข้อความกำหนดเวลาในการโหวตได้ด้วยนะคะ ว่าจะให้ถึงวันไหนเวลาไหน แล้วก็กดดูหน้าตาว่าพอส่งไปหาแฟนคลับลูกค้าแล้วเนี่ย จะหน้าตาเป็นยังไงได้ที่ Preview หรือว่า Chat Balloon ค่ะ Basic Setting ของ Poll กับ Survey ทั้ง 4 รูปแบบนะคะ จะแตกต่างกัน โดยคลิกไปที่ Edit Options นะคะ ก็จะเป็นการกำหนดไส้ในและความแตกต่างของ Poll แต่ละอัน อย่างเช่น List กับ Panel นะคะ เราสามารถเลือกสิ่งที่ต้องการจะให้โหวตได้หลายอย่าง ส่วน Versus ก็มีให้ใส่ได้แค่ 2 Option หรือว่า Survey ก็เป็นการถามคำถามให้ลูกค้าตอบค่ะ Public Site Poll Status นะคะ ก็คือกำหนดได้ว่าจะให้ผลโพลนี้แสดงแบบ Real Time หรือว่าจะรอให้หมดเวลาโหวตของโพลก่อนแล้วค่อยแสดงผล รวมไปถึงมีรายละเอียดด้วยนะคะ ว่าจะให้ดูจำนวนผู้ตอบโพลหรือไม่บอก ส่วน Display Options ก็สามารถกำหนดได้ว่าหน้าตาของโพลเราจะเป็นยังไง กำหนดเป็น cover photo ก็ได้ หรือว่าเป็นที่ระบบเซตมาคล้ายๆกับคูปองและโปรโมชั่นแหละค่ะกำหนดข้อความด้านบนของโพลได้เช่นเดียวกัน จะแสดงหรือไม่แสดงเวลาเหลือในการโหวตก็ได้นะคะ แชร์โพลได้เหมือนกันเลย step เดียวกัน มาดูที่ Content Settings นะคะ ก็สามารถใส่ภาพหรือวิดีโอเพิ่มเติมได้สูงสุด 3 ภาพนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถใส่ตัวอักษรท้ายโพลรวมไปถึงรายละเอียดได้อีกด้วย ใส่ลิงก์ได้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วตรง Personal Information นะคะ เราสามารถรวบรวมข้อมูลคร่าวๆ อย่างอายุ เพศ และก็ที่อยู่ของผู้ร่วมทำแบบสอบถามได้อีกด้วย นอกจากนี้เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ลูกค้าหรือแฟนคลับเข้ามาตอบคำถามนะคะ เราสามารถเลือกปุ่ม Reward Options ได้ด้วย ว่าถ้าคุณเข้ามาตอบคุณสามารถเคลม Reward ได้ ก็จะปรากฏหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะ โดยที่เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะให้ Reward เป็นโปรโมชั่นหรือว่าคูปองอันไหน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำการสร้างไว้ก่อนแล้วในหน้าของ Content Manager นะคะ เลือกมาแล้วก็กด select เลยให้อันนี้ค่ะ select เสร็จกด save ด้วยนะคะ จริงๆ แล้ว Poll และ Survey คล้ายกันมากนะคะ แต่ว่าขอขยายความตรง Survey ด้วยนิดนึง เพราะมันมีความแตกต่างกับ Poll ค่ะ โดย Survey นะคะ เราสามารถสร้างคำถามได้หลายคำถาม โดยคำถามในแต่ละข้อนะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบของคำถามได้ทั้งหมด 7 แบบด้วยกัน คือเป็นแบบ list ก็ไล่เรียงลงมาให้ตอบ 1 2 3 เป็นแบบ drop down ก็คือคล้ายๆกันค่ะ แต่ให้กดเลือกเอา แล้วก็ either or ก็ให้เลือกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ stars เป็นการให้คะแนนว่าชอบระดับไหนต่างๆ คล้ายๆกับ scale ให้คะแนนเหมือนกันแต่หน้าตาต่างกัน ranking ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ date and time ค่ะ อันนี้เป็นการกำหนดเป็นวันและเวลาให้ตอบ มาดูตรง preference นิดนึงนะคะ จะมีให้เลือกบางอันจะมี 2 อัน บางอันจะมีอันเดียวนะคะ ถ้าเป็นบอกว่า rearrange options randomly เนี่ย หมายถึงว่าเราสามารถเลือกได้ว่าคำตอบจะให้ขึ้นแบบ fix หรือว่าสลับคำตอบกันไปมาก็ได้ Make field required ค่ะ แปลว่าถ้าติ๊กไปต้องบังคับให้คนตอบแบบสอบถามตอบคำถามข้อนี้ก่อน จึงสามารถไปข้อต่อไปได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟีเจอร์หลักที่ทำบน PC ได้เท่านั้น ขยับมาที่ Timeline กันบ้างค่ะ หน้านี้ก็จะเหมือนในแอปพลิเคชันเลยนะคะ คือจะแสดงผลอย่างในแท็บ Post จะบอกว่ามีโพสต์อะไรที่รอการโพสต์อยู่ ก็คือเป็นโพสต์ที่เราตั้งเวลาในการโพสต์เอาไว้นะคะ ว่ามี pending อะไรบ้าง Draft ค่ะ เป็นฉบับร่างที่เราสามารถเข้าไปแก้ไขเพิ่มเติมได้อยู่ ส่วนแท็บสุดท้ายเป็นการแสดงผลโพสต์ที่เราได้โพสต์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ New Post นะคะ คือการสร้างข้อความใหม่บน Timeline สามารถสร้างได้ 7 แบบค่ะ ก็คือเป็นตัวอักษร สติกเกอร์ รูปภาพ คูปอง and promotion URL location หรือว่า Post and Survey สามารถตั้งวันเวลาที่จะโพสต์ได้ด้วยนะคะว่าตั้งไว้ก่อนหรือว่าจะโพสต์ตอนนี้เลย สังเกตนะคะว่าจะมีแท็บของ Coupon and Promotions แล้วก็ Post and Survey ด้วย หมายถึงว่าตอนที่เราสร้างสิ่งเหล่านี้ในส่วนของ Content Manager เป็นการสร้างข้อมูลเก็บไว้ในคลังก่อนที่จะโพสต์จริง การโพสต์จริงต้องอยู่ในแท็บ New Post หรือว่า Compose Message เท่านั้นนะคะ ต่อมา Timeline Home Settings นะคะ ก็คือการตั้งค่า Timeline ของเรานั่นเอง เหมือนในสมาร์ทโฟนเช่นเดียวกันค่ะ สามารถตั้งรูป cover photo ได้โดยการอัปโหลดขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถเซตได้ด้วยว่า พอเราเปลี่ยนรูป cover photo จะไปแสดงผลบนหน้า Timeline หรือเปล่า ตั้งได้ด้วยนะคะว่าลูกค้าหรือแฟนคลับจะสามารถไลค์คอมเมนต์ได้หรือเปล่า ถ้ากด enable แปลว่าได้ทั้งไลค์ทั้งคอมเมนต์หรือว่าจะให้ไลค์อย่างเดียวก็ได้ หรือว่าห้ามไปเลยดูโพสต์ได้อย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วน ban words ค่ะเป็นการตั้งคำที่เราไม่ต้องการให้มาปรากฏอยู่ในไทม์ไลน์ของเรา
ถ้าลูกค้าหรือแฟนคลับโพสต์ข้อความที่มีคำที่เราเซตเอาไว้ ระบบจะไม่แสดงข้อความนั้นๆค่ะ
ทีนี้มาถึงการ broadcast ข้อความไปหาลูกค้าและก็แฟนคลับทุกๆ คนที่กดติดตาม Account ของเรานะคะ คลิกไปเลยค่ะที่ Message ก็จะมีแท็บขึ้นมาคล้ายๆกับ Timeline เหมือนกันเลยนะคะ Reserved and Sending คือข้อความที่รอการส่ง เป็นข้อความที่เราตั้งเวลาเอาไว้ ส่วน Draft เป็นฉบับร่าง และ Sent ค่ะ เป็นข้อความที่เราส่งไปแล้วทั้งหมด ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าคุณต้องการส่งข้อความไปหาทุกๆ คน คลิกไปเลยค่ะที่ Compose ก็จะมีมาให้เราเลือกนะคะว่าจะส่งข้อความไปตั้งเวลาก็ได้ จะส่งตอนนี้เลยก็ได้ รวมไปถึงตั้งได้ด้วยว่าข้อความนี้จะไปปรากฏบนไทม์ไลน์ได้ด้วยหรือเปล่า จากนั้นเลือกประเภทของข้อความที่เราจะส่งไปค่ะ เป็นตัวอักษร เป็นสติกเกอร์ เป็นรูปภาพ หรือว่าจะเป็นคูปองโปรโมชั่น Rich Message หรือ Post and Survey ก็ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้เพื่อความมั่นใจเราสามารถกด Preview ดูหน้าตาข้อความของเราก่อนที่จะส่งจริงได้อีกด้วย
สามารถคลิก send test message ได้นะคะ เพื่อทดลองส่งข้อความ โดยกำหนดได้ว่าจะเป็นแค่ตัวเราเอง หรือว่าส่งไปให้แอดมินทุกคนที่กำลังล็อกอินอยู่ ถ้าไม่มั่นใจให้กด save draft ไว้ก่อนนะคะ เพื่อมาแก้ไขข้อมูลได้ภายหลัง สุดท้ายค่ะ Account Home ก็คือหน้าตาของ Account ของเราจะมีข้อความที่ขึ้นอยู่ว่ามีข้อความอะไรรอส่งบ้างเป็นข้อมูลทั่วๆไป ข้างบน 2 ปุ่มนี้เป็นปุ่ม shortcut นะคะ ในกรณีที่ล็อกอินมาครั้งที่ 2 3 4 แล้วต้องการแค่โพสต์ข้อความลงไทม์ไลน์หรือว่าส่ง broadcast message ก็สามารถกดปุ่มลัดนี้ได้เลย เท่านี้ค่ะเรียบร้อยการใช้งาน Line@ บน PC ค่ะ
Line.